เอานะ เฮ็ดจั่งใด๋มักเขานะ เอามาโชว์ซิ ของสวิตเซอร์แลนด์นะ
เด้
มาแต่สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
เพิ่นได้มาแต่ประเทศนอก
อันน่ะบ่ อันน่ะบ่
มะขามกวน
สวิตเซอร์แลนด์
มะขามกวนใส่หมากเผ็ดขั่วก็ว่ามาแต่สวิตเซอร์แลนด์ กกมันอยู่ในนาหนองกระทาม นี่กกมะขามมัน
เจ้าเขา
โอ้ย
มาไกลเนาะตู้ มัน
ของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อันนี้
บ่ได้มาแต่ไกลเด้ มาไกลๆ เด้ สวิตเซอร์แลนด์
เบิ่งหน้าคนได้ของมาจากสวิตเซอร์แลนด์ ฉันบ่อยากเชื่อ
กินแล้ว เอ้า เขาว่าอีหลีเลย
เฮ้ย แท้ว่า
สวิตเซอร์แลนด์ กูนุ่ม
ว่า คุณนุ่มว่ามา
จ้า
สักพันแล้วไอ้แหละ อยู่ของสวิตเซอร์แลนด์ เอา เอาไอ้วัน มึงดูของสวิตเซอร์แลนด์คือเป็นแบบนี้ มันบ่ได้คุณภาพได้นี่ หืน แล้วยังคือขี้ไก่นวดนี่
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
มะขามกวนก็มาแต่สวิตเซอร์แลนด์ อยู่สวิตเซอร์แลนด์เขาก็ปลูกบ่มะขามแม่
เขาว่านั่นนะ
บ่
ช่วย ช่วย มะขามกวนมาจากสวิตเซอร์แลนด์
เฮ้ย ไม้กวนเนี่ย เอาไม้อมนะ
มาตัวมาแต่สวิตเซอร์แลนด์เว้ย พกอยู่แนวกระทามฮะ เบิ่ง ลูกอมเพื่อกันแล้วไอ้แหละเยอะ นี่คือเดียวกับขี้ไก่นวดนะ สวิตเซอร์แลนด์เพราะว่า ลูกอมมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ฉันว่าแม่นห่อขี้ไก่นวดพี่น้อง เนี่ย สิบ่ได้เอาซ้อนสูดเอาบ่คะ เบิ่งโน่นนี่ช็อกโกแลตมากันนะ เป็นน้ำช็อกโกแลตมาจากสวิตเซอร์แลนด์
ลูกชิ้น
เอาซ้อนมาสูดแล้วก็เฮ้ย สูดช็อกโกแลต วิตายดูสิคะ ช็อกโกแลตสวิตเซอร์แลนด์ บ่อยากเชื่อแล้วแหละ เอาสูด ดูดออก สำเร็จกด
ว่างัดว่าแม่น
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ละลายหมดแล้ว
มาต่อไป ขอเชิญพี่น้อง
อยากถิ่มก็เสียดาย
แขกผู้มี